สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาเทรดข่าวนะ วันนี้มีข่าว Non Farm ต้นเดือน เราจะลองเทรดสัก100เหรียญนะครับ ตอนนี้เห็นไหมกราฟเกิด Divergence มาดูนะครับว่าช่วงข่าวกราฟเกิด Divergence แล้วมันจะลงมาลอง test สักไม้หนึ่ง test หนึ่งไม้นะครับ แล้วเราก็จะไปลงตอน1ทุ่ม ก็ดูมุมขวาล่างก็จะเป็น1ทุ่ม29นาทีแล้วก็59วินาทีนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่มันเกิด Divergence เนี่ยซ้อนกันมากเลยนะครับ มาดูว่าช่วงข่าวเนี่ย Divergence มันจะได้ผลไหม ซื้อใหม่รอเลยครับโหอีกตั้ง8นาทีนะครับ อีก8นาทีคู่ที่เราจะเล่นก็จะเป็น EUR USD นะครับ EUR USD ก็หลังจากที่เราดูการวิเคราะห์แล้ว มีโอกาสที่คาดว่านะ คาดว่ากราฟจะขึ้น <laughs> เวลา1ทุ่ม30นาที มาดูกันว่ากราฟจะขึ้นจริงหรือเปล่า นี่ผมจะเปิด indicator ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นนะครับว่าตอนข่าวแดงๆเนี่ยออกเนี่ย กราฟมันวิ่งลักษณะไหน กราฟมันวิ่งยังไง ทำไมเราถึงไม่เทรดกัน ทำไมกราฟเขาบอกว่าทำไมกราฟยังไงล่ะ ทำไมเจอข่าวแล้วทำไมต้องเลี่ยง ทำไมไม่เทรด ก็มาดูนะครับว่ากราฟมันวิ่งยังไง โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องสวิงกว่านี้นะครับ กราฟมันจะขึ้นลงขึ้นลงแรงเลย เทคนิคอย่างเกิด Divergence เนี่ย ปกติกราฟจะกลับตัวหนึ่งแท่ง แต่อันนี้คือแบบเกิด Divergence ตรงเนี้ยกราฟไหลขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ ไม่มีการกลับตัวให้แม้แต่แท่งเดียว ก็มีย่อแท่งนี้แท่งหนึ่งอ่ะ โอ้โห คือแบบปกติ Divergence เนี่ย ตรงนี้ต้องถูกละ คราวนี้ตรงนี้อีก เกิด Divergence ก็ไม่ลงให้สักทีครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ช่วงข่าวคือแบบว่าเทคนิคนี่เอาไม่อยู่ครับ ก็ต้องแบบข้ามไปเลย ปล่อยข้ามไปเลย บางทีมันขึ้นไปแบบหลายแท่งติดกันอย่างเงี้ย บางทีก็ลงหลายแท่งติดกัน บางทีก็สลับแท่งไป โอ้โห คือเดาไม่ถูกครับ มันวิ่งหลายรูปแบบ คนที่เทรดข่าวมาบ่อยๆเนี่ยจะรู้ดี แต่วิดีโอนี้คือผมไม่ได้เทรดข่าวมานานมากแล้วอะ ตั้งแต่เดือน ช่วงเนี้ยปีที่แล้ว นานมากๆแล้วนะครับ เราไปเล่นเทคนิคอื่นกันแล้วอะคือมันได้ดีกว่าข่าว เพราะตอนช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ย ข่าวที่เขาพยากรณ์เนี่ย ดูแล้วเนี่ยโอกาสถูกคือเยอะมาก เล่นข่าวไหนก็ถูก เล่นข่าวไหนก็ถูก พอหลังจากเดือนมีนามาเนี่ย เข้าเมษาเนี่ย โอ้โห เล่นตามข่าวคือเละครับ มีวันหนึ่งคือแบบมันพยากรณ์ผิดอะ6ข่าวติดอะ แล้วใครที่เทรดข่าวแล้วก็มาติงเกลตามข่าวนะ เจ๊ง เจ๊งเลย อยู่ดีมันก็แบบเพี้ยนไปเลยอะครับ ทำให้คนแบบพอเขาเทรดข่าวเป็นกันปั๊บ เกิดการสูญเสียกันแบบเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อันนี้ก็ลองดูครับว่ามันจะ วิเคราะห์ถูกหรือวิเคราะห์ผิด เราก็จะเล่น100เหรียญนะครับ เล่นขึ้น100เหรียญเวลา 19.25.59 นะครับ 188 ดิ จุดแปดแปด ด้วย ขอดูครับว่าเราจะได้หรือเราจะเสีย เดือนละครั้งนะครับ ช่วงต้นเดือนวันศุกร์แรกของทุกๆเดือน ศุกร์แรกของทุกๆเดือนเวลาทุ่มครึ่งก็ จะมี Nonfarm มาให้เล่น โอ้เห็นอย่างนี้แล้วแบบรู้สึกแบบอยากยิง snipe มากเลย คือแบ่งกระสุนออกเป็น10ไม้ แล้วก็เทรดแบบไล่แท่ง เทรดแบบไล่แท่งแบบถูกติดกันสัก3ไม้4ไม้เนี่ย จะดีมากนะครับ <coughs> เทรดแบบ sniper อยากเทรดนะครับแบบ sniper แบบ ถูกติดกัน4ไม้แบบเรียงแท่งอย่างเงี้ย พอกราฟไปอยู่จุดสูงสุดปั๊บก็ไล่ลงมาเลยปึ๊บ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  อยู่ต่ำก็ไล่ขึ้นอะไรเงี้ย ลูกแรกกระสุนลูกแรก10เหรียญเสียก็ใช้ลูกต่อไปก็เทรดจังหวะอย่างนี้เหมือนกันครับ <coughs> อย่างตรงเนี้ยมันลงมา1 1 2 3 4 5 6 แล้วมันก็กลับขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีย่อจังหวะนี้ แต่วันนี้กราฟ Nonfarm อะไรทำไมกราฟไม่แรงเลย ปกติช่วงก่อนข่าวออกนี่กราฟสวิงขึ้นลงอย่างรุนแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรออกดีอะเครื่องมือมันน่าจะออกนะ เพราะว่ามันดูแบบมัวๆ โอ้มาแล้วครับ กราฟมาแล้วครับ กราฟมาแล้วกราฟมาแล้ว นี่ข่าวยังไม่ออกนะเนี่ย ทิ้งดิ่งลงไปข้างล่างเลยครับ เอาแล้วเอาแล้ว แบบปุ้งลงไปเลยนะเมื่อกี้เห็นไหม แบบวึบโอ้โหอย่างแบบเร็วขนาดนั้น ฮึบโอ้โหลงอีกครับ นี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไร เอา Sto ออกดีกว่า มันจะได้เห็นกราฟเยอะๆเอา BB ออกด้วย เฮ้ยไม่เอาออกดีกว่าเห็นแค่นี้ก็พอละ จะได้สังเกต indicator ว่าช่วงข่าวออกกราฟเป็นไง คนเริ่มขายลงมานะครับเพราะว่าเขารู้เหมือนเขารู้อะครับว่ากราฟจะขึ้นรีบเทขายกันด้านล่าง รอซื้อด้านขายกันอย่างเดียวเลยดูดิกราฟลงแบบ มาดูกันนะครับโอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวนะครับจะกดทันไหม นี่แหละ นับถอยหลัง 5 4 5 3 5 2 51 49 48 47 46 45 44 43 42 41 40 39 38 37 36 35 34 33 32 31 20ไม่ใช่ละ ไม่นับแล้วผมเดี๋ยว มันเสียสมาธิ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ 47 48 50 51 52 54 55 56 57 58 59โอ้โห โอ้โหอ้าว มาสิครับอย่างนี้ขนาดได้จุดไม่ดีนะกดอย่างเร็วโอ้ยเอาละ Nonfarm ดูลงดูวิ่งครับ Nonfarm คอยดูครับ ข่าวแรกออกไปนะครับ แสดงว่าข่าวแรกเป็นลบ ต่อไปข่าวที่2ถ้าเป็นลบนี่ก็ถือว่าขึ้นต่อแต่ถ้าข่าวสุดท้ายเป็นบวกนี่กราฟกระชากกลับลงมาคืนครับเพราะว่ามันออก3ข่าวรอบเดียวนะ คอยดูครับ มาดูครับ ข่าวที่3อีก20วิ ข่าวออกที่3ออกยัง นั่นไงข่าวที่3นั่นไงมาแล้วข่าวที่3กราฟย่อแล้วกราฟย่อแล้ว นี่ข่าวที่3ออกแสดงว่าข่าวที่3เป็นบวกแน่ๆเลยครับถ้ากราฟย่อลงมาแบบนี้ ครับข่าวที่3เป็นไงครับโอ้แสดงว่าข่าวที่3ไม่แรงมาก แต่ข่าว1ข่าว2นี่ โอ้แคปหน้าจอไว้ก่อนครับไปอวดคนในกลุ่มสักหน่อย แสดงว่าข่าวแรกอะเป็นลบกราฟก็เลยขึ้น ข่าวที่2เป็นลบกราฟก็ดันขึ้นไปอีก พอข่าวที่3ปั๊บกราฟน่าจะเป็นบวกมันก็เลยแบบหักล้างกันลงมา ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็วิดีโอนี้ก็มาเทรดข่าวให้ดูครับนี่อันนี้แท่งนี้เกิด divergence นะเนี่ยดูนะ ตรงนี้กับจุดนี้เกิด divergence ก็พอครับแค่นี้แหละมาเทรดข่าวเฉยๆเปลี่ยนเป็น1ไว้ครับเดี๋ยวมือลั่น เดี๋ยวอยากแล้วมือลั่นอีกแล้วช่วงหลังข่าวก็ปล่อยให้มันวิ่งไปอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังปั่นป่วนอยู่ครับ indicator ช่วยไม่ได้นะครับจังหวะนี้กราฟสวิงขนาดเมื่อกี้ผมกดไปอย่างเร็วนะแต่ว่าออเดอร์ที่ได้ไปได้อยู่ตรงนู้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการเทรดข่าวครั้งแรกในรอบ1ปีนะครับถือว่าเปิดได้สวยนะครับก็ได้กำไรไป 89.65 เหรียญก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ